อ๋อกันยานี่เต็ม47
ขอฉันดูแป๊บ
ค่ะ
ฉันพูดได้ไหม
ได้ครับอาจารย์ครับ
เธออนุญาตใช่ไหม
อนุญาตครับ
ไม่เป็นกรรมนะเพราะว่าเหตุปัจจัยเพราะว่าเธออนุญาตไม่เป็นกรรมกับฉันนะ
ครับไม่เป็นครับครับอาจารย์ครับ
ปีนี้มันจะเริ่มดีขึ้นแต่ภาพที่ฉันเห็น นะครับฉันเห็นการขุดแล้วก็ฝังอะไรสักอย่างหนึ่งในภาพที่เห็นเมื่อกี้หลับตาเข้าไปเนี่ย เห็นแต่มือแล้วก็รู้ว่าเป็นเธอเพราะว่าฉันได้ยินเสียงเธอนะครับ แล้วก็เห็นภาพนี้ขึ้นมาว่าวิบากกรรมของเธอเนี่ยนะครับมันเกี่ยวกับซ่อนหลบไม่ได้พลาดเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหมดเลยมาจากการขุดฝังทีเนี้ยฉันถามเธอคำหนึ่ง ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเรื่องเงินเธอเป็นไงที่ผ่านมามีพลาดจะได้ไม่ได้เหมือนซ่อนหรือของหายหรืออะไรอย่างเงี้ย จำนวนเงินที่จะได้หรืองานอะไรอย่างเงี้ยมียังไงบ้าง
ก็มีติดขัดอาจารย์จะได้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์
นั่นแหละก็ตามที่อาจารย์พูดนะเหตุปัจจัยที่เธอเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเธอเป็นชาวบ้านน่าจะในสมัยกรุงศรียุคของบางระจันนะอันนี้คือฟังไว้นะแล้วก็แต่ไม่ได้อยู่ที่บางระจันมันที่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าเธอเป็นชาวบ้านกำลังยกพวกสมบัติพัสถาน นะครับ ขุดฝังดินนะฮะฝังดินเอาไว้ และก็ จุดธูปบอกว่าเมื่อสงครามสงบเนี่ยข้าพเจ้าจะมาขุดขึ้นมานำไปให้กับเรียกว่าแผ่นดินนะครับบอกพระแม่ธรณีไว้อย่างนั้นพอสุดท้ายสงครามสงบเธอไม่ตุยเธอไม่ตายเธอก็มาขุดแต่เธอเห็นสมบัติแล้วเนี่ยเธอเอาไปคืนให้กับหน่วยงานทหารเนี่ยสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันลอยต่อระหว่าง สมเด็จพระเจ้าตากสินที่กอบกู้เอกราชครั้งที่2เนอะนะครับแล้วก็มาก่อตั้งกรุงธนบุรีนะครับสงครามพม่าครั้งสุดท้ายกับประเทศไทยได้สงบลงไทยไม่ถูกเป็นเมืองขึ้นเป็นเอกราชไปตีคืนมาได้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเธอคืนให้กับทหารสมัยนั้นเนี่ยนะครับคืนไปเนี่ยเธอคืนไม่หมดเข้าใจปะ
ครับ
นั่นแหละเลยทำให้เธอเป็นเหตุปัจจัยเรื่องของการพลาดโอกาสหรือว่าของมีค่าหายหรือว่าอะไรต่างๆหรือการถูกปิดบังหรือโดนคู่ค้าหรือโดนหลอกโดนโกงก็มาจากปัจจัยเหตุแห่งกรรมอันนี้จากการขุดแล้วฝังแล้วไปคืนไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตของเธอดวงเธอมันมีข้อดีคือว่าเธอเป็นชาวบ้านที่ดีนะในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้เลวแต่พอเสร็จแล้วมันเห็นสมบัติเนี่ยนะครับตอนที่สงครามสงบมันก็แบบว่าอยากจะมาก่อร่างสร้างตัวใหม่ในต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยรัชกาลที่1ดังนั้นมันเกิดความเป็นกรรมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอต้องขอขมากรรมหรืออธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าเนี่ยเคยมีกรรมการขุดสมบัติไอการฝังสมบัติแก้วแหวนเงินทองแล้วไม่ได้คืนให้กับทางแผ่นดินในสมัยสงครามกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเชื่อมต่อกับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1ข้าพเจ้าขอขมากรรมขอให้กรรมแห่งความดีที่เคยสร้างมาและในกุศลเนี้ยจงเป็นปัจจัยสู่การอโหสิกรรมขอให้ข้าพเจ้าในปีนี้ให้ข้าพเจ้าในปีนี้ มีผลผลิตในการทำงานใดๆก็ตามขอให้เจริญรุ่งเรืองไม่ติดขัดให้มีเงินการเงินที่ดีขึ้นนะครับให้พูดอย่างนี้เข้าใจอย่างให้ทำบุญเสร็จแล้วก็พูดทำบุญอะไรก็ได้แต่ต้องพูดตามนี้จำไว้ว่าเหตุเกิดแบบนี้เธอต้องพูดตามนี้ทุกคนฟังและพิจารณาด้วยแล้วกันฉันถามเธอคำหนึ่งว่าตอนนี้อาชีพเธอมันทำเกี่ยวกับอะไรบ้างผลผลิตเกี่ยวกับดินหรืออะไรมั่งไหมเกี่ยวกับปลูกอะไรผลไม้นะ
ค้าขาย
ค้าขายอะไรเกี่ยวกับอะไร
กับผักครับอาจารย์ขายผัก ขายผัก พืชผักนะครับ
นั่นแหละมันเกี่ยวกับผลผลิตกับดินจากดินนี่แหละนะครับอย่างที่อาจารย์บอกก็ไปทำดูเข้าใจเด้อนะครับแต่ต้องจำให้ได้นะฮะ
โอเคอ่ะ